สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านคุณเอกนะครับสวนพฤกษาเดอะคริสตัลนะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวงานต่อเติมบ้านนะครับ ส่วนงานนะครับก็จะมีต่อเติมห้องทำงานนะครับ ด้านหน้านะครับที่เป็นห้องกระจกนะครับ แล้วก็มีตกแต่งผนังนะครับ แล้วก็มีทุบ ขยายรั้วนะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ ให้รถเนี่ยสามารถที่จอดได้สองคันนะครับ ผมแล้วก็ ติดไม้ระแนงนะครับ ตกแต่ง ผนังนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็ ทำผนังตกแต่งด้วยกระเบื้องนะครับ ครับประตูก็สามารถที่จะเปิดได้ทั้งสองทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อน ด้านนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ผม ก็จะมีงานระแนงนะครับ ตรงนี้นะครับ งานรั้วนะครับ เดิมก็จะเป็นรั้วแบบมาตรฐานของโครงการครับ แล้วก็มีการทุบออกนะครับ แล้วก็ขยายช่องนะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ ให้รถเนี่ยจอดได้สองคันนะครับ ส่วน ส่วนงาน บันไดนะครับ ก็ มีการตั้งลูกบันไดใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นบันไดใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ตรงนี้ก็ติดตั้ง กระเบื้องแล้วก็คิ้วสแตนเลสนะครับ ผมเป็นบันไดสองขั้นนะครับ ก็สวยงามนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ ก็เป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มนะครับ ประตูนะครับเราจะใช้เป็นประตู บานสไลด์นะครับสองบานนะครับ เป็นประตูลูกฟักนะครับ ก็สวยงามเช่นกันครับ หน้าต่างก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น หน้าต่างแบบลูกฟักนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความโมเดิร์นนะครับ งานด้านในนะครับ ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องนะครับ งานฝ้า หลุมนะครับ ฝ้าเพดานนะครับผม แล้วก็จะมีติดตั้งประตูนะครับ ทางออกตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูส่วนออกไปหาข้างหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มนะครับผม ก็ก่อผนังนะครับ ทำหลังคานะครับ กั้นนะครับทำเป็นห้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าจะไว้ใช้เป็นห้องทำงานนะครับ ทำออกมาแล้วก็กว้าง ค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะครับ ส่วนหน้าต่างนะครับ เป็นลูกฟักนะครับ เปิดได้นะครับผม ทั้งหน้าต่างแล้วก็ประตูนะครับเป็นงานอลูมิเนียมแบบลูกฟักนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมถ้าติดผ้าม่านแล้วนะครับก็จะสวยงามมากกว่านี้นะครับ ห้องนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นห้องพักผ่อนส่วนตัวได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องคาเฟ่นะครับนั่ง จิบกาแฟก็ได้นะครับบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็เตรียมส่งมอบนะครับผมก็เข้ามารีวิวให้เพื่อนๆนะครับได้ชมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับงานต่อเติมบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อเติมบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ต่อเติมอาคารสำนักงานนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการเราได้นะครับแล้วก็นัดหมายเราเข้าไปประเมินราคาได้ครับ ส่วนสีนะครับ อันนี้เราก็ เลือกตามที่ลูกค้าชอบนะครับผมลูกค้าชอบสีอะไรก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเท่านี้นะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ